4ชลบุรีนภัสวรรณ เบอร์8นภัสวรรณเบอร์8คุณนภัสวรรณนะครับจบการศึกษานิติศาสตร์และจบการศึกษาทางด้านเภสัชนะครับวันนี้อยากจะเอาความรู้ความสามารถกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองฝากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านบึงในเขตเลือกตั้งที่4ฝากพรรคก้าวไกล ฝากนภัสวรรณคุณปานะครับผู้สมัครของเราเบอร์8จากพรรคก้าวไกลครับเขตเลือกตั้งที่5นะครับฝากเบอร์8ด้วยครับนี่คือเสียงของธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจนะครับผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลครับมาขอความสนับสนุนด้านซ้ายมือของผมนะครับมาแนะนำนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้พาคุณปลานภัสวรรณมาแนะนำนะครับจากพรรคก้าวไกลครับ
เบอร์8 นะคะเบอร์8 ค่ะ
ขอโอกาสพรรคก้าวไกลเข้าไปเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ประเทศไทยไปสู่อนาคตที่สดใส วันนี้ประเทศไทยถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ เราอยู่ที่บ้านบึงนะคะตรงโซนตลาดวิสิตชัยนะคะ
วันนี้อนาคตของประเทศไทยเป็นแบบเดิมไม่ได้อีก
วันนี้มีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
ขอโอกาส ให้พรรคก้าวไกลมาขับเคลื่อนสังคมไทยไปข้างหน้า
มีสสเบญจานะคะ
นำพาอนาคตที่สดใสให้กับลูกหลานของทุกท่าน
มาลงพื้นที่ด้วยนะคะ
พวกเราพรรคก้าวไกลพร้อมครับขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือครับขอบคุณสำหรับรอยยิ้มขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับฝากด้านซ้ายมือของผมครับขออนุญาตฝากด้านซ้ายมือของผมนะครับนภัสวรรณคุณปลานภัสวรรณผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลเบอร์8ครับเบอร์8ครับฝากความสนับสนุนให้กับคุณปลาด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้เสียงจากพรรคก้าวไกลวันนี้
ฝากเบอร์8พรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
ฝากนะครับฝากพรรคก้าวไกลด้วยวันนี้ขอความสนับสนุนนะครับขอบคุณมากครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านสำคัญนะครับทุกเสียงของท่านกำหนดอนาคตของประเทศไทยประเทศไทยจะไปทิศทางไหนอนาคตของประเทศจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกท่าน รถเครื่องเสียงจอดที่ขาวเหลืองเลยครับจอดที่ขาวเหลืองเลย ครับเดียว รถข้างหน้าไปเลยครับไปรอข้างหน้าเลยครับข้างหน้าไปรอข้างหน้าเลยครับข้างหน้าไปรอข้างหน้าเลยไปข้างหน้าอีกครับข้างหน้าไปข้างหน้าอีกครับไปข้างหน้าเราไกลๆเลยครับโอเค จะได้ไม่กีดขวางสี่แยกจอดตรงนี้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับขอโอกาสนะครับวันนี้พาผู้สมัครของเรามาแนะนำสุภาพสตรีด้านขวามือของผมนะครับวันนี้คุณปานภัสวรรณนะครับคุณปานภัสวรรณผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลนะครับเบอร์8นะครับเขตเลือกตั้งนี้ เขตเลือกตั้งนี้นะครับคือเขตเลือกตั้งที่5ของ เขตเลือกตั้งที่4นะครับของชลบุรีนะครับเขตเลือกตั้งนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างบ้านบึงตำบลบ้านบึงหนองไผ่แก้วหนองยุนและคลองกิ่วนะครับอำเภอหนองใหญ่ทั้งอำเภอและอำเภอบ่อทองทั้งอำเภอนี่คือเขตเลือกตั้งนี้ท่านใดมีที่พักอาศัยอยู่ในเขตเลือก ตั้งนี้นะครับขอโอกาสให้ด้านขวามือของผมคุณปลานภัสวรรณเบอร์8นะครับรถที่ติดตามมาครับไปขยับออกด้านซ้ายมือนะครับไปจอดข้างหน้าอย่าจอดขวางสามแยกการจราจรครับอย่าทำให้การจราจรติดขัดครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับเชิญชวนกันอีกครั้ง 14 พฤษภาคมนี้1 สิทธิ์ 1 เสียงของท่านสำคัญ อนาคตของลูกหลานของเราจะเป็นอย่างไรลูกหลานของเราจะเติบโตในสังคมแบบไหนอยู่ที่การลงคะแนนของท่านในวันที่ 14 พฤษภาคมพวกเราเชิญชวนครับขอให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันพวกเราเชิญชวนขอโอกาสให้พรรคก้าวไกลขอโอกาสให้ปลานภัสวรรณเบอร์ 8 ในเขตเลือกตั้งนี้ ผมแนะนำประวัติของคุณปลานิดนึงครับพ่อแม่พี่น้องจะได้รู้จักกันคุณปลาจบการศึกษา ในคณะนิติศาสตร์และในคณะเภสัช วันนี้ทำธุรกิจส่วนตัวและอยากจะนำความรู้ความสามารถของตัวเองกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ดังนั้น 14 พฤษภาคมนี้นะครับเอาคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามา รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน วันนี้ประเทศไทยถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับ วันนี้เศรษฐกิจตกต่ำพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นยากลำบากวันนี้การเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยมีแต่ระบบอุปถัมภ์วันนี้ สิทธิเสรีภาพของประชาชนถูกริดรอน ดังนั้นขอโอกาสนะครับ 14 พฤษภาคมขอโอกาสพรรคก้าวไกลไปสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ถ้าท่านเชื่อเหมือนเราว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ขอโอกาสพรรคก้าวไกลเข้าไปสร้างสรรค์ขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยไปข้างหน้าพวกเราพร้อมและมาขอความสนับสนุนครับ เลือกตั้งครั้งนี้ขอให้เลือกตั้งกันด้วยความหวังนะครับอย่าเลือกตั้งกันด้วยความกลัวอย่ากลัวอิทธิพล ถ้าเรากลัวเราจะเปลี่ยนแปลงเราจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่านี้ไม่ได้เลยพวกเราพร้อมและมาขอความสนับสนุนครับ 14 พฤษภาขอโอกาสผู้สมัครของเราเบอร์ 8 ปลานภัสวรรณครับวันนี้ขอบคุณมากครับขออนุญาตใช้เครื่องเสียงรบกวนเวลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับขอโอกาสพรรคก้าวไกลครับจะตั้งใจทำครับขอโอกาสนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ขยับเลยครับ ขยับเลย
ตอนนี้อยู่ตรงตลาดวิสิตชัยนะคะในบ้านบึงนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับ
ใครเจอก็ทักทายได้นะคะ
วันนี้
มีคุณธนาธรนะคะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะแล้วก็สสเบญจานะคะ
เสียงจากพรรคก้าวไกลมาเชิญชวนมารณรงค์ครับ
มาร่วมลงพื้นที่นะคะกับ
ให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ
คุณปานภัสวรรณมณีรัตน์โรจน์ลูกสาวสจคีเบอร์8 นะคะ
ให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน ขอโอกาสให้พรรคก้าวไกลขอโอกาสให้พรรคก้าวไกล
เบอร์ 8 รอบนี้บัตรสีม่วงนะคะขอโอกาสให้เป็นเบอร์ 8พรรคก้าวไกลสีม่วงนะคะบัตรสีม่วงค่ะ
ในวันที่ 14 พฤษภาคม ทุกท่านครับ อนาคตของลูกหลานเราจะเป็นอย่างไร ทุกท่านครับเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการลงคะแนนการตัดสินใจของท่านในวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ
ฝากเบอร์ 8ด้วยนะคะนภัสวรรณมณีโรจน์นะคะลูกสาวผู้ใหญ่คีนะคะ
ดังนั้นพวกเรา ขอโอกาสขอความสนับสนุนพรรคก้าวไกลพร้อม
ลูกในบ้านหลานในถิ่นเราค่ะ
และมาขอความสนับสนุนครับ
ใครผ่านแล้วก็
แนะนำด้านซ้ายมือของผมนะครับ
เจอกันทักทายกันได้นะคะ
คุณปลาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรักษาความด้านซ้ายมือนะครับขอบคุณมากครับขอแนะนำด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือของผมคุณปลานภัสวรรณผู้สมัครของพรรคก้าวไกลในเขตเลือกตั้งนี้เบอร์ 8นะครับขอบคุณการโบกไม้โบกมือขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้พวกเราเดินไปข้างหน้าได้อย่างแน่วแน่ ขอแรงพ่อแม่พี่น้องประชาชนส่งโอกาสให้พลังใหม่ๆเข้าไปขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าวันนี้ผู้สมัครของพวกเราพร้อมปลานภัสวรรณ มณีรัตนโรจน์ผู้สมัครของพรรคก้าวไกล ธนบุรีเขต 4 เบอร์ 8นะครับเบอร์ 8ฝากทุกท่านด้วยขอโอกาสขอความสนับสนุนขอกำลังใจครับขอบคุณมากครับรถสีน้ำเงินด้านขวามือครับขอบคุณมากครับขอโอกาสนะครับเขตเลือกตั้งที่ 4 ชลบุรีเบอร์ 8คุณปานผู้สมัครอยู่ด้านซ้ายมือของผมที่นี่นะครับ
เบอร์8นะคะฝากเบอร์ 8ด้วยนะคะ
ขอพี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับฝากด้วยด้านซ้ายมือของผมวันนี้มาแนะนำกันมาแนะนำปลานภัสวรรณผู้สมัครของพรรคก้าวไกลเขตเลือกตั้งที่ 4 เบอร์ 8นะครับขอให้พี่น้องชาวบ้านบึงครับท่านได้ยินเสียงนี้อยู่เสียงจากพวกเราพรรคก้าวไกลครับเสียงจากพวกเราพรรคก้าวไกลมาขอความสนับสนุนมาขอกำลังใจ 14 พฤษภาคมอนาคตของประเทศไทยอยู่ที่การตัดสินใจของทุกท่านพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ความเจริญก้าวหน้า
ฝากเบอร์8พรรคก้าวไกลด้วยนะคะ ฝากเบอร์8 พรรคก้าวไกลนภัสวรรณมณีรัตน์โรจน์นะคะลูกสาวผู้ใหญ่คีนะแม่นะฝากเบอร์8 ด้วยนะคะ
ขอเราพาประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตย ขอโอกาสพรรคก้าวไกล
กาก้าวไกลทั้งสองใบประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนะคะการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะคะ
ไปสร้างการเมืองที่ดีไป การเมือง ทุจริตคอร์รัปชัน
รอบนี้ขอเป็นเบอร์8นะคะพรรคก้าวไกลบัตรสีม่วงนะคะ
ไม่มีการใช้อิทธิพล ไม่มีการ
ต้องขอโทษรถข้างหลังด้วยนะครับ
ใช้เส้นสายขอโอกาสพรรคก้าวไกลได้มาขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตที่สดใส
อาจจะรถติดนิดหน่อยขอโทษขอประทานอภัยนะครับ
14 พฤษภาคมครับพรรคก้าวไกลครับ 14 พฤษภาคมครับพรรคก้าวไกลเบอร์ 8นะครับจะตั้งใจทำครับขอบคุณด้านซ้ายด้านขวาขอบคุณประชาชนด้านซ้ายนะครับ
ฝากเบอร์ 8พรรคก้าวไกลด้วยค่ะ
ที่ โบกไม้โบกมือส่งรอยยิ้มให้กับเราพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับเชิญชวนกันอีกครับเชิญชวนกันอีกครับ
เบอร์8 นะครับเบอร์ 8ปราณภัสวรรณมณีรัตน์รอดนะครับ
นี่คือเสียงจากพรรคก้าวไกลคือเสียงจากพรรคก้าวไกลครับวันนี้มาทางผู้สมัครของเรามาพบปะกับทุกท่านเบอร์
ฝากเบอร์8นภัสวรรณมณีรัตน์โรจน์ด้วยนะคะเบอร์ 8บัตรสีม่วงนะคะ
8คุณปลา นภัสวรรณ
ฝากเบอร์8ด้วยนะแม่
มณีรัตนโรจน์เบอร์8ปลานภัสวรรณมณีรัตนโรจน์นะครับฝากด้วยนะครับผมครับเอาไว้ครับฝากด้านซ้ายนะซ้ายของผมนะผู้สมัครของเราครับผู้สมัครของเราคนนี้นะครับคนนี้ฝากด้วยนะเพราะแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้เสียงจากพรรคก้าวไกลนะครับไปเลือกตั้งการหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนสำคัญนะครับฝากด้านนี้ครับฝากด้านนี้ฝากคุณปลานภัสวรรณผู้สมัครของพรรคก้าวไกลนะครับในเขตเลือกตั้งนี้เบอร์8เพราะแม่พี่น้องชาวบ้านเมืองครับประเทศไทยอยู่อย่างเดิมไม่ได้ครับถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจตกต่ำการเมืองล้าหลังล้าช้าเต็มเมืองสิทธิเสรีภาพประชาชนถูกยึดรองถึงเวลาที่จะสร้างประเทศไทยดีกว่านี้
เบอร์8นะคะ เฮียฝากเบอร์ 8 ด้วยนะคะ ฝากเบอร์8 พรรคก้าวไกลด้วยค่ะ ฝากเบอร์8 ด้วยค่ะเฮียพรรคก้าวไกลเบอร์ 8นะคะ
ที่นี่ที่พรรคก้าวไกลเราเชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้เราเชื่อว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
สวัสดีค่ะพ่อฝากเบอร์ 8พรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
เชิญชวนทุกคนมาสนับสนุนการเดินทางของเราเชิญชวนทุกคนมาร่วมเดินทางสร้างสรรค์ประเทศไทยที่ดีกว่านี้ร่วมกับเรา
ขอประทานอภัยรถข้างหลังด้วยนะครับขอประทานอภัย
14 พฤษภาคมนี้ขอโอกาสคุณปลานภัสวรรณ
เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ฝากเบอร์8พรรคก้าวไกลด้วยค่ะนภัสวรรณ
คุณปลานภัสวรรณ
มณีรัตน์โรจน์นะคะ
มณีรัตนโรจน์มณีรัตนโรจน์ผู้สมัครสสจากพรรคก้าวไกลชลบุรีเขต4นะครับเขต4เบอร์8ครับปลานภัสวรรณเบอร์8ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่โบกไม้โบกมือส่งรอยยิ้มให้กับเรานะครับจะตั้งใจทำจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยจะตั้งใจทำจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลย
ฝากเบอร์8พรรคก้าวไกลด้วยค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อฝากเบอร์
เคลื่อน
ขอ
8 ด้วย
เลยนะครับ
โอกาส
นะค
ประธาน
พรรคก้าวไกล14
ะ
พฤษภาคมครับ14 พฤษภาคม
บ้านบึงบ่อทองหนองใหญ่ฝากเบอร์8ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
บัตรสีม่วงกาเบอร์8นะครับบัตรสีม่วงกาเบอร์8
ขอโอกาสพรรคก้าวไกลขอโอกาสพรรคก้าวไกล14 พฤษภาคมนี้อนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือทุกท่าน ลูกหลานของเราจะเติบโตเติบโตแบบไหนไม่ใช่ พรรคก้าวไกลเชิญชวนทุกท่านครับมาเปลี่ยนแปลงอนาคตของคนด้วยกันวันนี้ที่อยู่ในรถแห่ร่วมกับเรานะครับคุณปานภัสวรรณ มณีรัตนโรจน์คุณปานภัสวรรณ
ฝากเบอร์ 8พรรคก้าวไกลด้วยนะคะบ้านบึงบ่อทองหนองใหญ่นะคะเบอร์8นะคะบัตรเลือกตั้งสีม่วงนะคะ14พฤษภาคมนี้มีการเลือกตั้งอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ
มณีรัตนโรจน์ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เศรษฐกิจตกต่ำพ่อแม่พี่น้องประชาชนยากลำบาก วันนี้การเมืองล้าหลังเต็มไปด้วยการอุปถัมภ์เต็มไปด้วยยาเสพติด
ขอประทานอภัยด้วยนะครับอาจจะทำให้
วันนี้สิทธิเสรีภาพของประชาชนถูกยึดครอง
การจราจรติดขัดพรรคก้าวไกลขอประทานอภัยมาณที่นี้นะครับ
ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วครับขอโอกาสประเทศไทยให้พรรคก้าวไกลเข้าไปขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เส้นทางประชาธิปไตยขอโอกาสพรรคก้าวไกล ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับขอโอกาสพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้นะครับพามาให้เห็นหน้ากันแนะนำอีกครั้งด้านขวามือของผมคนนี้นะครับคุณปลานภัสวรรณนะครับคุณปลานภัสวรรณผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลในเขตเลือกตั้งนี้เบอร์ 8นะครับขอโอกาสคุณปลาขอโอกาสพรรคก้าวไกลเข้าไปนำพาอนาคตที่สดใสให้กับประเทศไทยจะตั้งใจทำจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยครับเชิญชวนทุกคนนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจประเทศไทยดีกว่านี้ได้ขอโอกาสพวกเราสร้างการเมืองใหม่ที่ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันที่ไม่มีอิทธิพล
ขอประทานอภัยด้วยนะครับอาจจะทำให้การจราจรติดขัดนะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับ
มาสร้างการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยด้วยกัน ฝากพรรคก้าวไกลนะครับ 14 พฤษภาคมนี้ครับขออนุญาตงดใช้เครื่องเสียงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่บอกไม้โบกมือให้กำลังใจพวกเราขออนุญาตงดใช้เครื่องเสียงเพียงเท่านี้นะครับขออนุญาตขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ ทุกๆครับสวัสดีครับฝากด้วยนะ เอารถขยับเลยครับ เดี๋ยวรอให้ไปก่อนเชิญคุณพี่โตโยต้าก่อนเลยครับเชิญครับ
ฝากเบอร์ 8พรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
เชิญครับเชิญก่อนเลย ฝากด้วยนะครับฝากพรรคก้าวไกลด้วยขอบคุณกองไทยสีแดงครับขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ ถ้าไม่มีรอยยิ้มไม่มีกำลังใจจากทุกท่านพวกเราเดินหน้าต่อไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งไม่ได้เลยครับขอบคุณมากเลย แนะนำกันอีกครั้งนะครับ
พรรคก้าวไกลขออภัยนะครับที่อาจจะทำให้การจราจรติดขัดนะครับขอประทานอภัยมาเป็นอย่างสูงนะครับ
อีกครั้งที่ขวามือแนะนำกันอีกครั้งนะครับ ด้านขวามือของผมนะครับคุณปรานภัสวรรณ มณีรัตนโรจน์ผู้สมัครของเราในเขตเลือกตั้งนี้เบอร์ 8ครับเบอร์ 8ฝากพวกเราด้วยนะครับพรรคก้าวไกลจะตั้งใจ
แม่ฝากเบอร์ 8 ด้วยนะคะ
จะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับขอโอกาสพวกเรานะครับ
ฝากเบอร์ 8 ด้วยนะคะพรรคก้าวไกลนะคะ
จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลย
เบอร์ 8ค่ะ
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่าน
14 พฤษภาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์
สำคัญต่อ
8บัตรสีม่วงนะครับ
อนาคตของประเทศไทยขอโอกาสพรรคก้าวไกลขอโอกาสพรรคก้าวไกลขอโอกาสปรานภัสวรรณ มณีรัตนโรจน์ผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลเขตเลือกตั้งที่เบอร์ 8 ครับ
จอดศาลเจ้าค่ะ จอดศาลเจ้า รถจอดที่ศาลเจ้าได้ค่ะ
ไปเลยขยับเรื่องนะครับขยับต่อไปเลย
รถจอดในศาลเจ้าแล้วเดินค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับสวัสดีครับบ้านพึงครับถ้าท่านเชื่อเหมือนพวกเราว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ถ้าท่านเชื่อเหมือนพวกเราถ้าท่านยังไม่หมดหวังหมดกำลังใจกับประเทศนี้ 14 พฤษภาคมขอโอกาสพรรคก้าวไกลไปสร้างสรรค์ประเทศไทยที่ดีกว่านี้ไปนำพาอนาคตที่สดใสมาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันขอให้พวกเราพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่สดใส วันนี้มาแนะนำด้านซ้ายมือของผมซ้ายมือของผมคนนี้คุณปานภัสวรรณ มณีรัตนโรจน์
นะครับพี่น้องผู้ใช้แรงทุกท่านนะครับ
ผู้สมัครของพรรคก้าวไกลก็คือ
ขออนุญาตพรรคก้าวไกลเข้ามาหาเสียง
เบอร์8 ขอโอกาส
บริเวณนี้นะครับขอ อภัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน
ระวังรถระวังรถ
ไลฟ์สดมาแล้ว เดี๋ยวขอจบไลฟ์สด แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวลงพื้นที่แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะ
ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ ฝากกดแชร์ด้วย